การตำรวจภูธรภาค หก คุณภัคมล พิมลศรี และผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ลงวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำหน้าที่นายตำรวจประสานงานสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทย ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ทั้งนี้
แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ระวัง ปฏิญา วุฒิ รับอก ภาคหกครับ
และลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญนายตำรวจประจำธงส่งมอบธงประจำหน่วยให้แก่คุณพลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ขอเรียนเชิญค่ะ และขณะนี้นะคะท่านพลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ จะได้ส่งมอบธงประจำหน่วย ให้แด่ท่านพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก และท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกจะได้ส่งมอบธงประจำหน่วยให้นายตำรวจประจำธงและหมู่เชิญธงจะได้นายธงประจำหน่วยกลับจุดเดิมค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการ คณะข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคหก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เนื่องจากว่า วันนี้เป็นวัน รับตำแหน่งของท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผมก็ทำหน้าที่ ในวันสุดท้ายโดยการส่งมอบ เมื่อสองปีที่แล้ว ผมมายืนตรงนี้ในฐานะผู้รับมอบ แล้วก็รู้ <coughs> รู้มาตลอดว่า ในวันนี้ผมก็ต้องมายืนตรงนี้ในฐานะ ผู้ส่งมอบ มันเป็นการดำเนินไปตาม วิถีของข้าราชการเมื่ออายุครบหกสิบ ก็ต้องอำลา นะครับเราทุกคน ที่กำลังวิ่งกันอยู่ นะครับก็หวังว่า พวกเราจะเข้าเส้นชัยเหมือน เหมือนผมทุกคน นะครับอย่าเพิ่งไปสะดุดขาตัวเองล้ม ก็ สำหรับ ท่านผู้บัญชาการอัครเดช ก็เชื่อมั่นว่าท่านจะนำพาองค์กรนี้ ไปสู่สิ่งที่ดีงาม
ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผม มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผมขอยืนยันว่า ผมมีความตั้งใจจะปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะขอต่อยอดการพัฒนาและนำนโยบายของท่านพลตำรวจโทอภิชาติ ศิริสิทธิ์นำไปใช้ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละ เสริมสร้างความมั่นคงและดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพและศรัทธายิ่งของพวกเรา เพื่อให้ตำรวจภูธรภาคหกเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
ใช่ไม่รู้มันดีใจเสียใจ ใช่เป๊ก อืม เอารักษาเนื้อรักษาตัวกันโลก ดีมาก ขอให้พี่ มาก อ้าวแม่บ้านโอ้โห นี่ถ้าเป็นวันวาเลนไทน์นะขายได้หลายตังค์เลย เออขอบคุณครับ